ครับพี่น้องที่เคารพรักครับสวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจพระวาจาวันนี้พบกันวันอาทิตย์ที่ 25 เมษายน 2021 นะครับเป็นวันอาทิตย์วันพระเจ้านะครับและหนังสือบุตรศิลาในวันนี้ที่นำมาเสนอนะครับก็เป็นหัวข้อที่ ดูเหมือนว่าในสมัยโบราณเนี่ยเขา ไม่ได้ให้เกียรติ หญิงเท่าที่ควรเพราะฉะนั้นวันนี้รู้สึกว่ามีจะ คำอะไรต่างๆในบุตรศิลาเนี่ย กล่าวถึงหญิงแต่ว่าในที่นี้ก็วงเล็บว่าหญิงใจร้ายหญิงที่ไม่ดีนะก็จะว่ายังไงเดี๋ยวจะฟังดูนะครับสำหรับพี่น้องที่เป็นสุภาพสตรีก็ยังไม่ต้องน้อยใจอะไรนะก็ฟังไว้นะครับว่าบุตรศิลาว่าอย่างนี้แล้วก็ จะมีอะไรที่จะ ติดเตือนใจเราได้บ้างนะครับก็พูดไว้ในหัวข้อก็ชัดเจนเลยนะครับในหนังสือบุตรศิลาบทที่ 25 ช่วงสุดท้ายแล้วนะข้อ 13 ถึงข้อ 26 หัวข้อบอกหญิงใจร้ายนะครับหญิงใจร้ายก็บอกดังนี้ แผลใดๆก็ไม่ร้ายเท่ากับแผลใจความใจร้ายใดๆก็ไม่เท่าความใจร้ายของหญิง ความเสียหายใดๆไม่ร้ายเท่ากับความเสียหายที่คู่อรินำมาให้การแก้แค้นใดๆก็ไม่ร้ายเท่ากับการแก้แค้นของศัตรู ไม่มีพิษใด ร้ายเท่ากับพิษงู ไม่มีความโกรธใดร้ายเท่ากับความโกรธของหญิง ข้าพเจ้าต้องการอยู่ร่วมบ้านกับสิงห์และมังกรมากกว่าอยู่ร่วมบ้านกับหญิงใจร้าย ความใจร้ายของหญิงทำให้โฉมหน้าของนางเปลี่ยนไป ทำให้ใบหน้าดำมืด เหมือนหน้าของหมี เมื่อสามีของนางไปร่วมโต๊ะกับเพื่อนบ้านเขาจำต้องถอนใจอย่างขมขื่น ความเลวใดๆก็ไม่ร้ายเท่ากับความเลวของหญิง ขอให้นางรับเคราะห์ของคนบาปเถิด ชายรักสงบที่มีภรรยาช่างพูดก็เหมือนกับชายชราที่ต้องเดินขึ้นเนินทราย อย่าหลงไหลความงามของหญิง อย่าปรารถนานางจนลืมตัว ภรรยาที่ต้องทำงานเลี้ยงสามี ย่อมโกรธต่อว่าและทำให้เขาอับอาย ภรรยาใจร้ายย่อมทำให้สามีท้อใจ มีใบหน้าเศร้าและจิตใจชอกช้ำภรรยาที่ทำให้สามีไม่มีความสุข ทำให้มือของเขาเฉื่อยชาและขาอ่อนเปลี้ย บาปเริ่มจากหญิง เราทุกคนต้องตายเพราะนาง อย่าเปิดทางให้น้ำไหล อย่าปล่อยให้หญิงใจร้ายพูดตามสบาย ถ้านางไม่ยอมทำตามคำสั่งสอนของท่าน ก็จงตัดนางไปเสียจากท่าน ครับพี่น้องที่พ่อบอกแต่ก่อนแต่แรกเลยนะครับ ก่อนจะเริ่มบอกว่าวันนี้รู้สึกบุตรศิลาพูดแรงเกี่ยวกับหญิงนะครับ แต่ความจริงแล้วก็ต้องไม่ลืมนะครับว่าหญิงนั้นก็ เป็นบุคคลสำคัญเหมือนกันสุภาพสตรีเป็นบุคคลสำคัญอันนี้ก็พูดถึงหญิงใจร้ายอ่ะหญิงร้ายนั่นเองนะพูดถึงหญิงร้ายนะอันนี้ก็เป็น บุตรศิลาก็พยายามที่จะบอกว่าร้ายยังไงบ้างเป็นอะไรบ้างนำผลเสียอะไรมาบ้างนะครับ ก็มีหลายๆอย่างหลายๆสิ่งที่บอกนะครับ ก็ นั่นก็บอกใช่ไหมบอกว่าอะไรเนี่ย หญิงที่ ใจร้ายนั้นนะครับ ก็มีความโกรธและความโกรธของหญิงนั้นก็ เป็นสิ่งที่จะทำให้เกิด ความ ไม่ดีตามมาอีกเยอะแยะนะครับ ที่จะต้องมีความเสียหายมีอะไรต่างๆ ก็ว่าไปนะครับ ใน มนุษย์เราก็ถือว่าสุภาพสตรีและหญิงนั้นก็เป็นผู้ที่สมัยโบราณยิ่งในสมัยโบราณเนี่ยเขาก็ถือว่าหญิงเนี่ยเป็น ช้างเท้าหลังเป็นผู้ที่จะต้องติดตามต้องเชื่อฟังสามี ถือว่าผู้ชายเป็นใหญ่อะสมัยก่อนสมัยโบราณแต่สมัยนี้มันก็เปลี่ยนไปในสังคมเพราะผู้หญิงเก่งๆผู้หญิงดีๆก็เยอะแยะนะครับ เพราะฉะนั้นในวันนี้เรามองในมุมของ ความบกพร่องต่างๆที่บอกนะครับแล้วก็เป็นอะไรที่เราฟังดูแล้วนะก็คงจะต้องค่อยๆคิดพิจารณานะครับว่าอันนี้เป็นบทเตือนบทสอนให้กับ สตรีทั้งหลายในสมัยนั้นนะสมัยโบราณนั้นก็เป็นอย่างนี้เราก็ได้ไม่ได้ค่อยจะให้เกียรติอะไรสตรีอะไรนักก็ถือว่าสตรีก็คือบุคคล ชั้นสองก็ได้นะอันนี้เป็นเรื่องราวของ ประเพณีในสมัยโบราณนั้น แต่ว่าปัจจุบันไม่นะปัจจุบันก็ปรับเปลี่ยนไปแล้วผู้หญิงที่ดีผู้หญิงที่ทำหน้าที่ต่างๆก็เยอะแยะและก็สำคัญที่สุดเลย หญิงที่ดีที่สุดเลยเราก็มีหญิงที่ เป็นแม่แล้วก็ดีที่สุดเลยก็คือแม่พระใช่ไหมเราก็มีนะครับอันนี้ก็ต้องเข้าใจตรงนี้นะไม่ใช่ว่าหญิงมีแต่เลวร้ายอะไรไม่ใช่นะครับแต่ว่าเป็นหญิงที่ดีๆก็เยอะแยะ และก็ยิ่งใหญ่ที่สุดมนุษย์ที่ใหญ่ที่สุดที่มีชื่อเสียงที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดก็คือหญิงนะไม่ใช่ผู้ชายนะครับนี่ก็เป็นอะไรที่ ถ้าเกิดมีการโต้วาทีเพราะว่าคงจะสนุกดีเหมือนกันตรงนี้แต่ว่าอย่างไรก็ตามก็มีข้อคิดนะครับข้อคิดอันนี้พ่อก็ ดูอันหนึ่งเขาบอกว่าชายที่รักสงบแล้วมีภรรยาช่างพูด ก็เหมือนกับชายชราที่ต้องเดินขึ้นเนินทรายเขาก็ต้องการจะเปรียบเทียบบอกว่าถ้าเกิดชายคนไหนที่มีภรรยาพูดทั้งวันชอบพูดชอบปากชอบด่าอะไรอย่างเงี้ยนะ ชายคนนั้นก็เหมือนกับคนแก่ที่ขึ้น เนินทรายใช่ไหม เนินทรายมันเดินขึ้นยากมันช้ามันทรายมันก็ดูดเท้าดูดอะไรต่างๆเดินเดินขึ้นไปเนี่ยก็เปรียบเทียบเข้าใจเปรียบเทียบนะในสมัยโบราณนั้น พี่น้อง ใน วันนี้เองนะก็บุตรศิลาก็พูดบอกว่าบาปเริ่มจากหญิงเราทุกคนต้องตายเพราะนางนี่ก็เอามาจากหนังสือปฐมกาลนะตั้งแต่สมัยอดัมเอวา เอวาเป็นคนเริ่มมาล่อลวงแล้วก็เอางูมาล่อลวงเอวาเอวาก็เอาผลไม้ไปเขาเนี่ยจึงเอาไอ้ประเพณีเอาความคิดอย่างนี้เข้ามาแล้วก็บอกว่าความไม่ดีนะมันเริ่มมาจากหญิงซึ่งก็โอเคนะครับก็พี่น้องที่เป็นสุภาพสตรีก็อย่าจะไปน้อยอกน้อยใจอะไรกับเรื่องตรงนี้ก็คือขอให้เราได้ดูว่าเราพยายามทำหน้าที่ของกันและกันแต่ความจริงแล้วสมัยปัจจุบันก็คือ เราต้องให้เกียรติกันและกันต้อง รักกันต้องดูแลกันสามีภรรยาก็คงจะไม่มีทั้งเช้าหน้าช้างช้างเท้าหลังอะไรแบบสมัยโบราณโบราณแล้วทุกคนต้องอยู่ด้วยกันเป็นหนึ่งเดียวกันนะศาสนาจักรก็เน้นความเป็นหนึ่งเดียวกันเน้นถึงความรักและความเป็นหนึ่งเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขอพี่น้องทุกท่านนะครับจะได้มีความรักมีความเป็นหนึ่งเดียวกันและก็ไม่ว่าหญิงหรือชายก็คือบุตรของพระเจ้าและเป็นผู้ที่จะต้อง ดำเนินชีวิตประกาศพระนามและความรักของพระองค์นะครับขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเทอญ